สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮอตตีระเบิด Official ครับตอนนี้พวกเรา กำลังจะเดินทางกลับ กาฬสินธุ์นะครับผม
สวัสดีครับ
น้องฟิล์มณัฐพล แน่นอุดรครับผม
ป้าเต็มยศ เต็มยศแท้
หอดน้ำสกุลวะ แล้วก็พี่สนสนธยา ครับ วันนี้กำลัง จะเดินทางกลับกันนะฮะ สามหนุ่มสามมุมนะฮะความหล่อกินกันไม่ลง
สามมุมสามมุม
ครับ
โอ้
ผมหล่อที่สุดครับ
กิน
เพราะ
กินกันไม่ลง
เพราะว่าผมหล่อมาก่อนครับ
นะโอ้ย นี
แน่นอนครับ
่
แน่
ของแท้เลยว่ะ
พวกเราก็ เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับมื้อนี้นะครับ จากอ่า หนองหานนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เจอกันที่พนมไพรนะพี่น้อง
วันนี้เจอกันโอ้พรุ่งนี้เจอกันที่พนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพร
อ๋อ จังหวัดก็พระร้อยเอ็ดนะครับผม
ครับ
วันนี้เขาสิเดินทางกลับบ้านนะครับผม
กลับบ้านเรา
หลังจากที่พอเข้าลากเงามาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับจะว่าสอดแจ้ง โปโล
สว่างคาตานะครับ
สว่างคาตานะครับเอ้ยสว่างคาตา เฮ้ย
ผมก็ยุงกัดสว่างคาตาเลยครับ
เป็นยังไงครับนอนอยู่ข้างรถป่ะครับผูกเปนอนอยู่ข้างรถ
ไป ลงรถ
แล้วไม่มีไม่มีไอ้พัดลม
ไป ไปมีพัดลมก็กัด
พัดลมมันเอาไม่อยู่
เอาก็อยู่ครับมันดุครับยุงที่มันดุ
ยุงยุงแรงยุงดุนะฮะทุกคนครับ
ยุงมันดุครับ
เป็นไงน้องฟิล์มเป็นไงมานบ่เมื่อคืนนี่มานบ่
กะมันอยู่ครับผมทั้ง
ครับ
มากำไรกำลังใจ
กำลังจะกำลังกำไรหรือว่ายังไง
อยากกำลังนานพ่อ
เออแล้วก็
กำลังใจไลฟ์สดนะครับผม
กำลังใจจากไลฟ์สดนะครับ
ออนไลน์ออนไลน์
มาลัยหน้าเวทีนะครับที่หน้าเวที
ครับ
เอาวันนี้น้องฟิล์มจะเลี้ยงกาแฟพ่อสดนะครับพี่น้อง
คุณแม่แม่เข็มนะครับ
ขอบคุณแม่เข็มด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็พี่น้องบ้านฮักฮอตดีผมเด้อบ้านฮักเฮดดีนะครับ
ครับ
อ่าที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็พี่ใจจากออสเตรเลียนะครับผมป้าบจักเพิ่นดอกเพิ่นฝากมา ฝากมาเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ตอนนี้เราก็จะจอดปั๊มก่อนเข้าห้องน้ำก่อนให้เรียบร้อยซื้อน้ำ
อ๋อนี่ปั๊มนี้เข้าห้องน้ำ โอเคครับหา
กินลงกินน้ำ
หาอะไรกินในห้องน้ำหน่อย
พาไปกินกาแฟ ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ให้ฟิล์มเข้าไปหาอะไรกินห้องน้ำเลย
เดี๋ยวว่าชอบเฮ็ดบาป
ยังที ยังที โอ้ย
สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยสายยุ่งครับ
เมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณศิลปินต่างวงพร้อมนะครับเพื่อนร่วมอ่า เพื่อนเพื่อนเขาเป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ
ใช่ครับเพื่อนร่วมอาชีพ
อ่าศิลปินจาก
เพื่อนร่วมชะตากรรมเพื่อนร่วมชะตากรรม
ศิลปินจากสาวน้อยเอ้ยโมแมนศิลปินจากเสียงอีสานนะครับแล้วก็หมอลำเสียงวิหกนะครับผมป้าเต็มอากลากหน้าเวทีหมอลำสาวน้อย
เสียงอีสาน เสียงวิหก
ใครใครจะมีอ่าน้ำจงน้ำใจเลี้ยงกาแฟกาแฟคนขับก็ได้นะครับ
เป็นแพง นานพี่น้องครับ
ไม่แต่หมอลำมาเบิ่งหมอลำเนี่ยเหมือนกันนะ
หมอลำพอเขาจะปิดวงแล้วเขาจะปิดวงแล้วเขาจะปิดวงมาขึ้นเนี่ยหมอลำเสียงวิหกก็ปิดวงมาขึ้นมันมันกันทุกคนโอ้ยแตกโคบๆจะเป็นมวลครับ
เขาก็มาให้กำลังใจกันนี่นะครับพี่น้อง
ครับ เพราะนี่ห่างจากบ้านหมอลำเสียงวิหกกับกิโลครับเนี่ย กิโลอยู่ใกล้ๆเองนะครับผม
สิบยี่สิบโลได้ไหม
ไม่ถึงหรอกครับพี่สนประมาณ
นะ
ขอชนกล้วยหน่อยแต่ชนกล้วยนั่นเป็นเป็น
มันทะลุเหยียบหม้อน้ำมาเลยประเทศใส่ตัวประเทศมา
แหกแหก
อ้าวหอบทีนี้ จอดปั๊มน้ำมันปตทนะครับผมเนี่ย น้องหา
ปั๊มเก่าปั๊มเดิมครับเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะปั๊มอื่นไม่มีซีเว่นครับ
ไม่มีครับ เดี๋ยวเขาเอา อ่า ให้พี่สนไปซื้อกาแฟแล้วครับ อ๋อใส่ อ้าว ครับผม พอดีที่วิซักไม่ได้ถ่ายคลิป เมื่อวานนี่กะถ่ายแค่คลิปเดียวเนาะ แดดร้อนแล้วก็เป็นตลาด เปิดเพลงที่นี่ เปิดเพลงแตกโคบๆพอฟิล์มเบาสู่พี่น้องเขาฟังในเป็นจังไดมาหลายมือแล้วมาจากมือแล้วมาจากมือแล้ว
มื้อนี้เป็นมื้อที่มาตั้งแต่วันที่ ใช่ไหม ที่ สิบแปดเอ๊ะบ่แม่นมื้อนี้วันที่สิบแปด
ประมาณสิบ เอ็ดสิบสองวะ
แม่นครับประมาณสิบเอ็ดสิบสองก็อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เป็นไงเป็นไงเริ่มชินไป ชินกับการง่วงนอนไป
มา ต้องต้องบอกว่ามามื้อแรกนี่ บ่บ่มีหมู่ครับยังบ่สนิทกับไผแต่ว่านอนอยู่แต่เต็นท์ครับมามื้อแรกนอนอย่างเดียวแต่แต่มาแต่มื้อนี้บ่ค่อยอยู่เต็นท์ละเริ่มถิ้มน้า
อ่า อ่า อ่า
<laughs> เริ่มถิ้มน้าอยู่ผู้เดียวแล้ว
เริ่ม กระเทยเป็นไงกระเทยวงเฮาเป็นไง
โอ้ย
หน้าตาดีสวยสดงดงาม
มีแต่ผู้สาวครับ
มีแต่ผู้สาวเขาหยอกดีบ่เขาหยอกดีบ่
หยอกดีครับพี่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 น่ารักนะครับผม
ครับผมนั่นล่ะ เส้นลุยมาที่แรกอะจังซี่ล่ะเส้นลุย จนสิให้เส้นลุยสิให้เขาหยอกไหล มันบ่มีอันบ่ค่อยมีมีผู้ชายเด็กน้อยบ่ค่อยหลายพี่น้องครับธรรมดาล่ะ อยู่ในนี่ก็ถือว่า คันบ่มีหน้าอยู่นำมันติ เรียบร้อย <laughs> เอาขนของไปไว้รถไปนั่งถ่ายอยู่รถดิ้งได้ก็อยู่บ่ได้เลย
มื้อนี้บ่ได้ขึ้นมื้อนี้บ่ได้ขึ้นเต้ยลานะครับก็เลยขนของขนของไปไว้ท่าน้าเพราะว่าน้าลงมาแล้วจะได้บ่
เขาจะไปหยอก ครับ เออ เออ
บ่เก็บของเมื่อยอะนะจะได้ย่างขึ้นรถเลย
เออ อ่า
นั่งท่าแหล้ว
นั่งถ่ายอยู่รถ
อยู่ข้างรถแหล้วครับ
อ่าห่างจากหลังเวทีประมาณอ่าสามร้อยเมตรครับพี่น้องครับ
ป๊าด แม่นครับ
รถก็ไปนั่งถ่ายอยู่หั่นเป็นไงบัดนี้เป็นไง เขาเจ้ามาหาบ่
พอเขา พอเขาก็ย่างมาย่างมาไม่
อืม
ผมตื่นบัดทีนี้ผมก็เลยสอกท้องออกจั่งซี้ขอโทษก็บ่ทัน ขอโทษขอโทษพี่ด้วยนะครับขอโทษพี่
โอ้ เขาเจ้าหยอกเขาเจ้าหยอกเนาะเฮาเฮาบ่รู้จักเขาเข้าทางหลังครับพี่น้องเข้าทางหลัง
เขาข้างหลังครับคือเขาข้างหลังตกใจบัดทีนี้
ครับ ก็เลยก็เลยตกใจบ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าหยอกเขาเจ้าเอ็นดูบ่ทันได้ชินบ่ง่ายซะเพิ่นบ่ทันได้ชินบ่ทันได้ชินกับน้องฟิล์มนะครับเดี๋ยวเพิ่นชินแล้วเพิ่นก็อันนี้ดอกเพิ่นก็ เพิ่นก็เซาหยอกดอก เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูธรรมดา
แม่นครับแม่น
แต่ขนาดหน้าเขาเจ้าก็หยอกคือกัน พ่อเขาเจ้าว่า <laughs> หยอกแรง ถือว่า ยังใหม่ครับในวงการหมอลำเนาะยังน้องฟิล์มก็ยังใหม่อยู่ใหม่หลายใหม่บ่บ่รู้เรื่องอิหยังพุ่นล่ะบ่ทันได้รู้จักแม้กระทั่งแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวก็บ่ทันรู้เดี๋ยวบ่เบิดแล้วตอนเอาใส่ในอันนี้ไว้อยู่บ่
ทำภารกิจอยู่
โอเคครับออกไปเข้าห้องน้ำโอเคครับตอนนี้พี่ส้นไปเข้าห้องน้ำก่อนถือว่าพวกเฮากะเบิ่งเบิ่งกันนะครับผมสำหรับศิลปินคนรุ่นใหม่ฮอดดี้ทวีศักดิ์อะบ่แม่นแต่น้องฟิล์มดอกครับขาลูกน้องที่เข้ามาในวงกะแทบๆจะทุกคนเนาะครับให้คำปรึกษากับน้องๆลูกหลานน้องนุ่งทุกๆคนที่เขามาหาเนาะเขามาหาฮอดดี้เขามาถามเขามาอ่าอยากได้ความรู้อิหยังบ่ฮู้อิหยังอยากถามอิหยังยินดีบอกทุกอย่างครับข้องใจหยังอยากรู้หยังคันจะคิดว่า
โอ้ของใจยัง
หมายหมายถึงว่าอยากอยากอยากได้ความรู้อิหยังอยากบ่บ่รู้จักเกี่ยวกับหมอลำจั่งซี้นะ
<laughs> อ๋อโอเคโอเค โอเคครับโอเค
บ่บ่เข้าใจก็มาถามได้นะครับมาถามได้นะครับผมมาถามพี่คนนี้หรือว่าน้าหรือว่าพ่อก็ได้ <laughs> นะครับผมถามได้ถามได้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังถือว่าซอยซอยๆกันคันแม่นซุมน้อยๆนี่ละรุ่นขึ้นใหม่ๆนี่ล่ะสิได้สืบสืบต่อสืบสานต่อวัฒนธรรมอีสานคือศิลปะวัฒนธรรมอีสานคือหมอลำนะครับเนาะมันมันบ่ค่อยมีแล้วซุมื้อนี้เขามาก็แค่ฉาบฉวยนะครับเขามาหยังที่เขามาเห็นเห็นว่ามันนั่นมันรายได้หลายซุมื้อนี้มันมีโลกออนไลน์มันเห็นกันได้ง่ายเนาะเด็กน้อยก็เล่นออนไลน์หลายเนาะมันก็คิดว่ามันสิเป็นเงินเป็นคำจั่งซี้นะคิดว่าวันนี้เขามาแล้วมาอยู่แท้ๆแล้วอยู่บ่ได้ไปบ่เป็นก็ออกนะครับผมบางคนก็มาได้แวบๆแป๊บๆแล้วก็ไปนะครับบางคนมีความสามารถเด้มีความสามารถหลายพร้อมละหลายมีความสามารถหลายมีแววแต่ว่าก็อยู่บ่ได้เนาะครับก็มันบ่มีภูมิคุ้มกันบ่มีภูมิต้านทานในในสิ่งแวดล้อมพร้อมแล้วก็บ่มีความรู้ว่าบ่รู้มาแล้วสิอยู่จั่งใดจั่งใดใช้ชีวิตจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดบ่มีโค้ชเว้าง่ายซะบ่มีโค้ชอันนี้ดียังมีโค้ชนะครับยังมีโค้ชก็นั่นก็คือน้าคอยคอยบอกคอยสอนคอยอันหัดอันใดบ่รู้จักก็หัดให้เฮ็ดหมอลำมันต้องเป็นจั่งใดต้องช่วยเหลือเจ้าของให้ได้บ่แม่นว่าสิท่าให้แต่ผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดให้มาแต่งให้จั่งแต่งหน้าแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องจั่งซี้เดี๋ยวแต่งไปแต่งมาก็สิเก่งเองก็สิเป็นเองนะครับผมมันเป็นธรรมชาติเป็นปกติของมันอยู่แล้วก่อนฮอดดี้ทวีศักดิ์สิแต่งเป็นสิแต่งรู้จักว่าเขียนคิ้วหม้องนี้เขียนตาหม้องนี้แนวผู้ชายอีหลีบ่แม่นอันนี้เนาะแนวผู้ชายเฮาเฮามันบ่มีความละเอียดอ่อนในเรื่องพวกนี้บ่มีความรู้อยู่แล้วบัดทีนี้ก็มาหัดหัดไปหัดมาเบิ่งจำไปเรื่อยๆใช้เวลาโดนนะครับใช้เวลาโดนทั่วสิเป็นทั่วสิลงโตทั่วสิคิดว่าเออหม้องนี้มันพอดีแล้วล่ะเขียนส่ำนี้มันพอดีแล้วแต่งส่ำนี้มันพอดีแล้ว กว่าสิได้ก็หลายปีนะครับผมหลายปีใช้เวลาโดนวันนี้ก็เฮางุ่มๆเศร้าๆเองพอมาฮอดยุคหลานมาที่นี่เฮารู้แล้วว่าต้องเริ่มจั่งใดมาที่นี่ต้องบอกเขาจั่งใดต้องสอนเขาจั่งใดเฮารู้จักแล้วที่นี่เฮาก็บอกสอนไปตาม step ที่เฮาเคยมีประสบการณ์มาเนาะมันสิได้เร็วอันนี้ก็แต่งหน้าเองแล้วแต่งหน้าเองเฮ็ดผมเองแล้วมัดหัวเองแล้วภายในเวลาหนึ่งอาทิตย์เนาะถือว่าหนึ่งอาทิตย์ถามว่าไวบ่ก็ไวอยู่มันบ่ทันได้เป๊ะดอกครับพี่น้องครับแต่ว่ามันก็ถือว่าดีได้รู้จักว่าเออต้องเขียนคิ้วขีดยาวส่ำนี้เขียนจากเส้นนี้มาเส้นนี้บล็อกตาหม้องนี้ไล่จากสีนี้ขึ้นไปนี้ต่อไปก็สิแม่นติดขนตาบัดนี้กรีดตาเองกรีดขนติดขนตาก็คือยากไปอีกนะครับเนาะก็ไปตาม step มันสู้ๆก็แล้วกันน้องฟิล์มสำหรับน้องฟิล์มนะครับฝากพี่น้องติดตามหลานนำฝากเชียร์ฝากแชร์ฝากสนับสนุนหลานนะครับส่งกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆก็คือว่าล่ะครับถือเขาถือว่ามาเฮ็ดอาชีพนี้แล้วก้าวเข้ามาในนี้แล้วก็ให้พี่น้องเอาเอ่อเบิ่งแยงลูกเต้านำเบิ่งแยงลูกหลานนำเป็นกำลังใจให้กันครับผมไปเฮาบัดทีนี้เข้าห้องน้ำ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอ้โอ้เข้าห้องน้ำก่อน